สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการแนะนำการใช้โปรแกรม online ค่ะสำหรับคนที่สนใจสร้างภาพเคลื่อนไหว หรือว่า game อย่างเช่น game ยิง game กระโดดอะไรประมาณนี้นะคะ โปรแกรมนั่นก็คือ Scratch นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เบื้องต้นนะคะก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเขานะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็ ทำการสมัครนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะจอยฟรีนะคะ ก็ ทำการสมัครไปนะคะ แล้วก็จะมี อีเมลนะคะเข้าไปที่เมลเรานะคะ เมื่อสมัครเสร็จแล้วนะคะ เราก็ยืนยันกดยืนยันนะคะ เพื่อที่จะใช้งาน เว็บของเขานะคะ อันนี้นะคะหน้าตาข้างหน้านี้นะคะ ก็จะมีเมื่อเลื่อน scroll ลงมานะคะ ด้านเมื่อสุด scroll แล้วก็จะเห็นว่าจะมีภาษาไทยภาษา ต่างๆให้เลือกนะคะ ก็เราก็เลือกภาษาไทยของเราได้นะคะ แล้วเมื่อเรา ล็อกอินเข้าไปแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นภาษาอังกฤษอยู่อย่างนี้ค่ะ แต่ว่าในคำสั่งเนี่ยคือเขาจะเป็นภาษาไทยให้เรานะคะ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีตรงที่เป็น Create นะคะ ก็ให้ไปเลือกตรงนั้น รอสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมีสคริปต์ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีช่องสีเทาไว้ให้เรา เลือก สคริปต์ มาใส่ ด้านสีเทานี้นะคะ นี่ก็มือใหม่เหมือนกันนะคะ สคริปต์ใช้อะไรยังไงก็ทดลองดูค่ะ แต่ว่ามันต้องใช้เน็ตนะเนาะ ก็ถ้าไม่ใช้นี่มันก็ไม่ได้ <laughs> ก็ต้องเปิดเน็ตไว้ตลอดเลยนะคะ ถ้าจะใช้โปรแกรมนี้ ส่วนเครื่องมือข้างล่างนะคะ ก็ให้คลิกดูนะคะ ตัวรูปคนนี้คือจะเลือก ไอคอนหรือว่ารูปภาพได้นะคะ เขาจะมีภาพให้เราอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นหน้าตาของรูปภาพที่เขากำหนดไว้ให้นะคะ ตัวพู่กันนะคะก็ คลิกลงไปนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกสีแล้วก็วาด ตัวภาพตัวเราเองด้วยตัวเราเองได้นะคะ ภาพก็จะปรากฏตรงที่ กระดาษงานนะคะ เราก็จะไปเลือก ภาพ ที่ปุ่มตัวคนนะคะ แล้วก็ เลือกเอาสัก 2-3 ภาพนะคะ ก็เอาต้นไม้มาสัก2ต้น ก็มาลอง ทดสอบกันดูนะคะ ก็ อันนี้นะคะก็จะลองทำให้มัน วิ่ง เหมือนค้างคาวบินไปนะคะ เดี๋ยวหาต้นไม้ก่อนอยู่ตรงไหน เอา ตัวนี้ ก็กดตกลงค่ะ ก็ได้มาครบแล้วนะคะ ก็จัดวางซะนะ ก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการใส่สคริปต์ค่ะ สคริปต์นี่คือจะเป็นภาษาไทยนะคะ ที่เราได้ เลือกเป็นภาษาไทยไว้นะคะ ก็จะ ได้สคริปต์ที่เป็นภาษาไทย แต่ถ้าเราเลือกภาษาอังกฤษ สคริปต์ก็จะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ก็ดูค่า x นะคะ อันนี้นะคะก็จะเริ่ม เลือกสคริปต์ตรงที่ เลือกเหตุการณ์ นะคะ ก็จะเป็นเมื่อ กดธง นะคะ ก็จะทำให้ต้นไม้ที่เราเลือกเนี่ยเลื่อนไป ในลักษณะแบบไหนนะคะ ก็มาดูค่ะว่าต้นไม้เรา เลือก x นะคะยังแล้วมันก็จะวิ่งไปยังไงนะคะ ตั้งค่า x ให้ สักประมาณ 250 อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทดสอบดูค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ทำการ เปลี่ยนตำแหน่งให้ตัว x เนี่ยเคลื่อน ต้นไม้ตัวนี้นะคะ ค่า x เคลื่อนที่ ไปสักเท่าไหร่ นะคะ ก็ กด play ดู กดที่ธงนะคะ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นแบบว่าการลักษณะการควบคุม เราก็มาเลือกนะคะว่าจะให้เขาเล่นวน ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้ ตัวค้างคาวเนี่ยมันอยู่กับที่ แล้วเหมือนมันต้นไม้ก็จะเลื่อนไปนะคะ ก็จะทำให้แบบว่า ค้างคาวเนี่ยมันเหมือนบินผ่านไป ประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวลองกดธงเขียวดู ต้นไม้ต้นแรกนะคะ ก็ตั้งค่าเสร็จไปแล้วนะคะ กดปุ่มแดงเพื่อหยุดการทำงานนะคะ แล้วก็เลือกต้นไม้ตัวต่อไปนะคะ ก็ทำในลักษณะเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าการตั้งค่านั้น จะตั้งค่าที่แตกต่างกันนะคะ ก็ยังไงก็ลองตั้งดูนะคะ ว่าควรจะประมาณเลขสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ลองกดธงสีเขียวดูนะคะก็ถ้าตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ลองกดธงสีเขียวดูนะคะอันนี้จะเห็นนะคะว่าเขาต้นไม้เนี่ยซ้อนกันอยู่นะคะ ก็ตั้งค่าใหม่ค่ะกดปุ่มแดงเพื่อหยุดการทำงานนะคะ เรามาลองใส่ลูกเล่น โดยการให้มีข้อความกันบ้างนะคะ ก็คือเอาเมื่อกดธงสีเขียวเนี่ยค่ะ ก็จะมีตัวค้างคาวนี่พูดว่า hello นะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นข้อความอื่นก็ได้นะคะเดี๋ยวลองกดธงเขียวดู ก็ดูมันจะ ลบยังไงล่ะ ถ้าไม่เอาอันนี้มันนานเกินอ๋อเอากรรไกรโอเคใช้ได้ ก็ ลองใหม่ค่ะ เอาให้มัน ปรากฏสักประมาณเป็นวินาที ลองแล้วก็เปลี่ยนคำดูนะคะ แล้วก็ทดสอบดูนะคะ ก็เมื่อเราได้ชิ้นงานเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวลองมาดูนะคะ ทดสอบการเล่นนะคะ แล้วก็ เมื่ออย่างนี้นะคะ มันจะเห็นว่าเจ้าค้างคาวเนี่ยเหมือนบินผ่านไปนะคะ แล้วก็ จะ เซฟงานตรงไหนหนอ เดี๋ยวปิดก่อน แล้วก็น่าจะเป็นตรงนี้นะ สีกดดูแล้วกัน ลองดูค่ะ โอเค ก็จะเห็นผลงานเราแล้วนะคะ เราก็ได้ชิ้นงานมา1ชิ้นแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็ยังไม่ได้แชร์นะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะแชร์ไปให้คนที่เขาใช้ Scratch online อย่างเรานี่นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนนอกที่เข้ามาดูงานเรานะคะ ก็จะมีให้ดาวให้หัวใจอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืม เข้าไปลองใช้ดูนะคะ แล้วก็ยังไงก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ